อะไร อะไรอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับ channel โคตรจ๊าบด้วยนะคะ พบกับจ๋าอีกแล้วเช่นเคยนะคะทุกคนเห็นจ๋าเปิดคลิปอย่างนี้คนเดียวก็แสดงว่าจ๋ามี plan อีกแล้วค่ะทุกคน ก็คือว่ามีคนขอมาเยอะมากว่าแบบให้จ๋าแกล้งจ๊าบหนักๆหน่อย หรือว่าให้จ๋าแกล้งบ้างหรืออะไรเงี้ยเพราะจ๋าโดนแกล้งมาเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยจ๋าติดหนังมากดูหนังทั้งวันเลย ตอนเนี้ยนะคะ เราก็เลยคิดแผนได้จ๋าไปเจอคอนเทนต์อยู่คอนเทนต์หนึ่งค่ะทุกคนใน TikTok นะคะ แต่จะไม่บอกว่าคอนเทนต์นั้นคืออะไรนะคะทุกคนแต่ตอนเนี้ยจ๋ากำลังจะไปเซเว่นแล้วเราก็จะไปซื้อของมาแกล้งจ๊าบกันค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องจ๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของจ๋านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย และนี่นะคะ เราก็ไปซื้อขนมกับน้ำมาให้จ๊าบด้วยค่ะ จะได้แบบดูหนังเพลินๆกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนโอเค แต่ว่าเราจะไม่ให้มันกินแบบอร่อยๆนะคะ เราจะต้องมีแผนมาแกล้งอะไรนิดหน่อยโอเค เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะจ๋ากำลังจะไป ดูดิทุกคน ดูแต่หนัง ไป เอาขนมกับน้ำมาให้แหละ แหมดูแต่การ์ตูนไม่สนใจเลยนะ
ถ่ายอะไรบ่น
ถ่ายคลิปกินแบบวันนึงกินอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรเล่นเป็นมั่วตัวหมดไม่มีอะไรทำเนี่ยเขาเอาขนมมาให้เธอ
อืม ป้อนหน่อยดิมือเขาไม่ว่างเลยอะมันล็อกอยู่กับเข่าแล้ว
เป็นง่อยอยู่แล้ว
ป้อนหน่อยเป็นไรไปอะ
เป็นไร
อะไรอะ
น้ำ เป็นไร
แกอะไรเขาเนี่ย
ผัก แย่
ผักอะไรทำไมมันแสบแบบ
น้ำ
เหมือนวาซาบิอะ บี นี่มันน้ำปลาเนี่ย แกล้งทำไมอ่ะ
เลอะหมดเลยอ่ะ
มีแกล้งเขาอีกแล้วนะ
ก็เธอชอบแกล้งเขาเขาก็เลยเห็นเธอไม่สนใจด้วยเล่นแต่ ดูเล่นแต่ iPad เนี่ยดูหนังอ่ะเธอไม่สนใจเขาเลย
โดนแกล้งอีกแล้วโอ้ย
ผมน้ำหน้าชอบดูแต่คลิปเอ้ยชอบดูแต่คลิปชอบดูแต่การ์ตูน
เก็บเลย แกล้งเขาอ่ะ
ขอโทษ ไปแล้วทุกคน โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel โคตรจ๊าบด้วยนะครับ ก็สีเขียวเหมือนกันทำไมกินได้ โอเคทุกคนยังไม่จบนะฮะโอเคหายงอนยัง
หายแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะลองไปให้แม่กินนะทุกคน
ขนมปังนรก ผมจะไม่ยอมโดนคนเดียวครับทุกคน แม่หนูซื้อขนมปังมาแต่หนูกินไปคำเดียวหนูไม่กินซื้อผิดอันหนูไม่กินเขาเรียกว่าอะไรแฮมเหรอ อ่ะลองแม่กิน
กินตรงไหน
กินหน้าตรงนี้หนูกัดอะไรกินได้เลย
เฮ้ยโควิดเปล่า
โอ้โหโควิดอะไรเนี่ยโควิดสุด โดนแกล้ง เลยลองเคี้ยวลองเคี้ยว ขนมปังแซนด์วิชนรก